ชี้แจงไปหลาย ข้ออ้าง นะครับ ไม่ได้ต้องการ เห็นพรรคก้าวไกล เป็นรัฐบาล นะครับ ไม่ใช่เรื่อง112นะครับแล้วก็หลายๆพรรคที่เคยแถลงร่วมกับพรรคเพื่อไทย ก็พูดชัดเจนนะครับว่า ไม่ต้องการที่จะร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลเพราะอุดมการณ์ทางการเมืองและแนว
ใน8พรรคจะมีพรรคไหนที่ไปอยู่กับพรรคเพื่อไทย พรรคไหนที่จะยอมถอยไปอยู่กับทางก้าวไกลครับ
อันนี้ไม่ทราบจริงๆครับเพราะว่าเข้าใจว่าวันนี้เนี่ยทางแกนนำของพรรคเพื่อไทยได้แจ้ง ผลการพูดคุยกันระหว่างก้าวไกลเพื่อไทยไปแล้ว รายพรรคนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ทราบว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีท่าทีอย่างไรบ้าง
พรรคเพื่อไทยได้แจ้งไหมครับว่าจะรวมเสียงของพรรคสองลุงที่ก้าวไกลถอยนอกหรือเปล่า
ก็ยังไม่ได้แจ้งชัดเจนนะครับแล้วก็เท่าที่ฟังการแถลงข่าวเมื่อตอนบ่ายนี้ทางพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าเดี๋ยวรอฟังพรุ่งนี้ทีเดียวถูกไหมครับ
ความรู้สึกของพรรคก้าวไกลขนาดเนี้ย อยากจะระบายออกมานี่เป็นเจ็บจุกหรือว่าไม่เป็นไรบ้างอย่างนี้ไหมคะ
ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความบิดเบี้ยวของการเมืองไทย นะครับ ซึ่งเรา ได้เคยพูดไปแล้วกับสังคมว่าปัญหาของการเมืองไทยจริงๆก็คือว่า อำนาจสูงสุดนั้นไม่ใช่เป็นของประชาชน อันนี้คือปัญหาใหญ่ นะครับของการเมืองไทยในยุคสมัยนี้ ซึ่งก็คงเป็นภารกิจของพวกเรา ที่จะผลักดันเปลี่ยนแปลงอย่างสุดความสามารถเพื่อให้การเมืองไทยกลับมาเป็นระบอบประชาธิปไตยปกติ ที่เสียง นะครับและอำนาจของประชาชนเนี่ย สำคัญที่สุด นะครับ
ถ้ามีการรวมเสียงของสองพรรคลุงมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลจะมีท่าทียังไงบ้าง
อันนี้ก็คงไม่เกี่ยวกับเพื่อไทยไอ้ก้าวไกลแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อไทยไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลร่วมกับก้าวไกลแล้ว นะครับก็คงเป็นเรื่องของเพื่อไทย
เที่ยวนี้ถือว่าจากกันด้วยดีไหมคะ
ก็การพูดคุยเมื่อเช้านี้ก็ เราเข้าใจซึ่งกันและกัน นะครับ
สสหลายคนในพรรคก้าวไกลครับอย่างคุณอมรัตน์อดีตสสอย่างคุณอมรัตน์แล้วก็คุณวิโรจน์เองก็บอกว่าอยากจะให้8พรรคร่วมจับมือกันอาจจะ แต่ว่าความรู้สึกของสสภายในพรรคจะต้องมีการเคลียร์ความรู้สึกอะไรกันไหมครับ
อ๋อไม่ครับผมคิดว่าทุกคนเข้าใจสถานการณ์แต่แน่นอน เราก็ยังเห็นว่าถ้าเกิด8พรรคการเมืองเนี่ยจับมือกันแน่นเนี่ย เราก็ไม่เชื่อว่ามันจะเกิดการพลิกขั้วรัฐบาลได้นะครับแต่ณถึงวันนี้เมื่อพรรคเพื่อไทย ตัดสินใจออกจาก MOU แล้วนะครับ ก็คงจะการจัดตั้งรัฐบาลก็คงจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ถ้าสุดท้ายเราเป็นฝ่ายค้านแล้วพรรคสองลุงก็เป็นฝ่ายค้านเราจะทำงานใน พรรคฝ่ายค้านร่วมกันได้ไหม
คือ อันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกนะครับปกติเนี่ยการเลือกคือการเลือก ร่วมรัฐบาลก็ไม่เป็นฝ่ายค้านมันไม่มีใครมีสิทธิ์เลือกซึ่งกันและกัน นะครับ คือมันไม่มีการจับขั้วพรรคร่วมและฝ่ายค้านหรอกครับ
เลขาครับพันธมิตรของก้าวไกลเดิมที่อยู่ใน8พรรคร่วมนะครับ จะมีพรรคไหนบ้างที่จะร่วมเดินทางไปกับก้าวไกลหลังจากนี้ครับ
ยังไม่ได้พูดคุยกันเลยครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยพอประชุมเสร็จที่พรรคเพื่อไทยผมก็มาร่วมประชุมสสนะครับยังไม่ได้คุยกับพรรคอื่นเลย
ในการคุยกันเพื่อไทยก้าวไกลประเมินถึงการเมืองในอนาคตไหมคะว่ารัฐบาลหากมีการจัดตั้งได้จะอยู่นานเท่าไหร่ หรือว่าจะมีการแก้รัฐธรรมนูญเสร็จแล้วก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ค่ะไม่ถึง4 ปี
ผมเข้าใจว่าถ้ารัฐบาล ใหม่นะครับสามารถผลักดันให้เกิดการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรได้จริงๆการเลือกตั้งก็น่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐธรรมนูญบังคับใช้ไม่นาน นะครับนั่นก็คงเป็นสิ่งที่สังคมคาดหวังด้วย
แต่พรรคก็พร้อมสนับสนุนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีสสรตามที่พรรคเพื่อไทยเสนอ
เรื่องนี้หลายๆพรรคก็ผลักดันอยู่แล้วนะครับ ก็คงเป็นเรื่องที่ดีแล้วเราก็คาดหวังว่า เรื่องการจัดทำประชามติเพื่อให้มีสสรมาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยจะเป็นวาระเร่งด่วน หลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่แล้วเสร็จ นะครับมีประเด็นอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วก็ ที่มาติดตามทำข่าวให้กับพรรคก้าวไกลขอบคุณมากครับ
พี่สอนยังกำลังใจดีไหมคะหลังจากนี้เดินหน้า
ดีครับทำงานในฐานะไหนเราก็คิดว่าทำงานได้นะครับ คุณพิธา ต้องเรียนว่าวันนี้คุณพิธาอยู่โรงพยาบาล นะครับเนื่องจากว่าอาการไข้หวัดใหญ่เนี่ยหนักกว่าที่คิดไว้แล้วก็ ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลครับ ก็เลยไม่ได้มาเข้าร่วม แต่ไม่ได้มาเข้าร่วมการประชุมสสแต่ว่าได้มีการพูดคุย นะครับกับคุณพิธาผ่านทาง ออนไลน์นะครับหลังจากที่มีการประชุมกับพรรคเพื่อไทยเสร็จก็ได้แจ้งให้กับคุณพิธาทราบ ก็กำลังใจดีครับแต่เสียงไม่มีเลยครับตอนนี้ เข้าใจว่าเป็นเพราะไข้หวัดใหญ่
คุณพิธามีความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้าง
คุณพิธามีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรเหรอครับ ก็ไม่ได้มีความเห็นอย่างไรนะครับเพราะว่า เมื่อผลเป็นแบบนี้แล้วพรรคเพื่อไทยตัดสินใจแบบนี้แล้วก็คง เราคงไปเรียกร้องอะไรไม่ได้นะครับ ก็พร้อมที่จะทำงานในฐานะในไม่อย่างเต็มที่ไม่ว่าในบทบาทไหน ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ ยังไม่เสร็จครับพอดีเตรียมเรื่อง วาระพิจารณากฎหมาย
แล้วโหวตไม่โหวตนี้จะบอกได้วันไหนคะวันนี้หรือพรุ่งนี้
วันนี้คงไม่มีมติแต่ว่าได้เปิดการแสดงความเห็นอย่างเต็มที่ไปแล้ว นะครับ แล้วก็เดี๋ยว
สวัสดีท่านผู้ชมแฟนข่าวสำนักข่าวราษฎรทุกท่านนะครับขณะนี้
คาดว่าพรุ่งนี้จะมีการ ไม่
รายงานสดขออภัยมาช้านะครับเพราะว่าเพิ่งเสร็จจากการชุมนุม ที่ด้านล่างท่านผู้ชมครับในวันนี้ก็ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาธิการ พรรคก้าวไกล ก็ภาพเสียงชัดเจนไหมครับขออภัยมาสาย ขออนุญาตอินเสิร์ตภาพคุณชัยธวัฒน์กันก่อนนะครับทุกท่าน เบื้องต้นในวันนี้นะครับบรรยากาศที่บริเวณ พรรค อาคารไทยซัมมิต พล เลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับก็ได้มีการแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชน โดยเบื้องต้นนั้นนะครับทางคุณชัยธวัฒน์นะครับก็ได้มีการแถลงข่าวในประเด็นสาระสำคัญเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะครับภายหลังจากที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาได้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับในประเด็นในเรื่องของภายหลังจากที่ทางพรรคเพื่อไทย ท่าทีตอนนี้นะครับเท่าที่ได้รับฟังมายังไม่ได้มีการแถลงยังไม่ได้มีการสรุปเป็นมติแต่อย่างใดนะครับ ของทางพรรคก้าวไกลท่านผู้ชมครับต้องรอติดตามในเนื้อหาสาระกันด้วย ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับสื่อมวลชนก็ รอกันอยู่ที่บริเวณด้านหน้าอาคารตึกไทยซัมมิตนะครับห้องวิวัฒนชัย ท่านผู้ชมครับภายหลังจากที่สถานการณ์ทางการเมืองเปลี่ยนแปลงไป นะครับแล้วก็ได้มีการนำเสนอกันเนี่ยในประเด็นสาระสำคัญของคุณชัยธวัฒน์นะครับ คุณชัยธวัฒน์ได้มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ในประเด็นของทางการเมืองภายหลังจากที่พรรคเพื่อไทยได้มีการ ไม่นะครับประ รัฐบาลนะครับโดยเบื้องต้นคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับเลขาธิการพรรคก้าวไกล ก็นะครับยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีการขอให้ก้าวไกลถอยเรื่องม.112 แต่มาแจ้งว่าพรรคที่ไปร่วมพูดคุยไม่ต้องการให้ก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวคุณชัยธวัฒน์ เลขาธิการพรรคก้าวไกลขอโทษประชาชนที่จัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเผยพรรคเพื่อไทยไม่เคยพูดให้ก้าวไกลถอยมาตรา 112 เพราะพรรคที่เชิญมาคุยส่วนใหญ่ ไม่ต้องการก้าวไกลให้ร่วมรัฐบาลโดยเพื่อไทยไม่ได้ขอให้โหวตนายกให้เป็นสิทธิ์นะครับของแต่ละพรรคเผยแกนนำเพื่อไทยบางคนยังกังวลหากก้าวไกล นะครับ หากยังกังวลหากก้าวไกลโหวตให้สวอาจไม่เห็นชอบยันไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนจะทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรอย่างดีที่สุดพร้อมผลักดันนโยบายผ่านสภานิติบัญญัติยังเชื่อนะครับว่ามาตรา 112 เป็นเพียงแค่ข้ออ้าง จากกลุ่มอำนาจเก่าไม่ต้องการให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลชัยธวัฒน์ระบุนะครับว่าตอนนี้พิธาป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่นอนอยู่โรงพยาบาลปัจจุบันไม่มีเสียงโดยเมื่อผลออกมาเป็นแบบนี้คงเรียกร้องอะไรไม่ได้หลังจากนี้จะทำงานอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนนะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่ติดตามกันในส่วนของตรงนี้นะครับเรียกว่าวันนี้มากนะครับตั้งแต่การแถลงข่าวนะครับการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยเสร็จใช่ไหมฮะแล้วก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับนะมีกลุ่มผู้ชุมนุมมาที่หน้าพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลแล้วก็ในช่วง เวลา 20 นาทีที่แล้วนะครับก็ถือว่าคุณชัยธวัฒน์ได้แถลงข่าวกันไปโดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับก็ได้มีการแถลงข่าวในประเด็นสาระสำคัญ อย่างตรงนี้เดี๋ยวขอเน้นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเผื่อท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับคุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคก้าวไกลขอโทษประชาชนจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเผยพรรคเพื่อไทยไม่เคยพูดให้ก้าวไกลถอยมาตรา 112 เพราะพรรคที่เชิญมาคุยส่วนใหญ่ไม่ต้องการให้ก้าวไกลร่วมรัฐบาลโดยเพื่อไทยไม่ได้ขอให้โหวตนายกให้เพราะเป็นเอกสิทธิ์ของแต่ละพรรคเผยแกนนำเพื่อไทยบางคนยังกังวลหากก้าวไกลโหวตให้สวอาจจะไม่เห็นชอบยันอยู่ในสถานะนะครับไหนก็จะทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรให้ดีที่สุดพร้อมผลักดันนโยบายผ่านสภานิติบัญญัติยังเชื่อนะครับว่ามาตรา 112 นั้น เป็นเพียงข้ออ้างฝ่ายการเมืองอำนาจเก่าไม่ต้องการเห็นก้าวไกลเป็นรัฐบาลชัยธวัฒน์ยังระบุว่าตอนนี้พิธาป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปในส่วนของตรงนี้สวัสดีเพื่อนๆทักทายพี่น้องประชาชนแฟนข่าวสำนักข่าวราษฎรนะครับขณะนี้รายงานสดอยู่ที่อาคารไทยซัมมิตภายหลังจากที่คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลได้มีการแถลงข่าวในประเด็นตรงนี้นะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นประเด็น ใหญ่และก็เป็นประเด็นที่เรียกว่า ติดตามทิศทางทางการเมืองไทยนะครับหลังจากนี้ว่าจะดำเนินการอย่างไรกันต่อไปเพราะว่าเพื่อไทยและก็ก้าวไกลก็ได้มีการแถลงข่าวด่วนได้เช่นเดียวกันท่านผู้ชมครับ 16:29 น.ณ ขณะนี้ทักทายเพื่อนๆ Facebook Fanpage สำนักข่าวราษฎรนะครับคุณแม่บุญชอบคุณธนิยาคุณพี่พัชชาติมนตรีคุณธนิตคุณสมพรนะครับพี่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมก็กลับแล้วนะฮะยังเหลือแต่พี่น้องประชาชนที่มาให้กำลังใจกัน โดยในวันนี้นะครับเราขออนุญาตสรุปประเด็นข่าวสาระสำคัญทางการเมืองที่เกิดขึ้นในวันนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณรังสิมันต์โรมนะครับสสพรรคก้าวไกลบอกว่าผมเข้าใจมาตลอดว่าเราแต่งงานกันแล้วน่าจะจดทะเบียนกันแล้ว MOU เปรียบเสมือนการจดทะเบียนแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของเจ้าสาวรอเกอร์แต่เป็นเรื่องของการหย่ากันมากกว่านะครับนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลตอบคำถามสื่อเมื่อวันที่2สิงหาคมประเด็นเรื่อง MOU ของพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลที่ถูกมองว่าเป็นการแต่งงานหลังพรรคเพื่อไทยถอนความร่วมมือกับพรรคก้าวไกลเดินจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะครับ คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลเมื่อสักครู่นี้ได้มีการ แถลงนะครับขอโทษประชาชนที่ไม่สามารถผลักดันให้จัดตั้งรัฐบาลที่เคารพเจตจำนงของประชาชนได้สำเร็จ กรณีพรรคเพื่อไทยแยกไปจัดตั้งรัฐบาลด้วยตัวเองนั้นยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้ขอให้พรรคก้าวไกลเสนอถอยแก้มาตรา 112 โดยพรรคเพื่อไทยให้เหตุผลว่าพรรคการเมืองที่พรรคเพื่อไทยได้ไปพูดคุยไม่ต้องการให้ก้าวไกลร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะมีเรื่องมาตรา 112 หรือไม่ก็ตามนะครับทั้งนี้จากการหารือเมื่อช่วงเช้านี้พรรคเพื่อไทยไม่ได้ขอให้พรรคก้าวไกลโหวตให้แคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดพรรคก้าวไกลจะทำงานในฐานะผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่ที่สุดตามที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนเพื่อสร้างระบบการเมืองให้เป็นระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นความคิดเห็นของทางคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลท่านผู้ชมครับและก็ในส่วนของในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นท่าทีทางการเมืองหลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับรับหนังสือคาร์ม็อบขอบคุณประชาชนที่ส่งกำลังใจให้นะครับคุณโรมบอกว่าตัวเองไม่ใช่เจ้าสาวรอเกอร์แต่วันนี้เป็นการหย่าโยนถามเพื่อไทยจะมีกิ๊กหรือไม่นะครับ นายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อและก็โฆษกพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยนางสาวเบญจาแสงจันทร์สสบัญชีรายชื่อและก็นายกรุณพลเทียนสุวรรณสสบัญชีรายชื่อนะครับได้รับหนังสือยื่นหนังสือจากกลุ่มคาร์ม็อบแห่มาลัยวิวาคล้องใจรังสิมันต์โรมกล่าวว่าประชาชนมาวันนี้เพราะอยากให้8พรรคร่วมมีการแพ็กกันแน่นเป็นสิ่งที่ก้าวไกลอยากให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้วเพราะเป็นจุดยืนของพรรคก้าวไกลที่จะจับมือ8พรรคเดี๋ยวนายชัยธวัฒน์ตุลาธนก็จะแถลงในมุมของพรรคก้าวไกลโดยในวันนี้คุณรังสิมันต์โรมและก็ตัวแทนสส จากที่ประชาชนมาให้กำลังใจด้วยความปรารถนาดีที่อยากเห็นการทำงานของ8พรรคในการตั้งรัฐบาลประชาชนและต้องยอมรับว่าการตัดสินใจไม่ได้อยู่เฉพาะที่พรรคก้าวไกลยังมีตัวแปรอื่นๆผู้สื่อข่าวถามว่าเจ้าบ่าวไม่อยู่แล้วเจ้าสาวจะอย่างไรกันต่อนายรังสิมันต์โรมกล่าวว่าตนเองเข้าใจมาตลอดว่าเราแต่งงานกันแล้วจดทะเบียนกันแล้ว MOU ก็เปรียบเสมือนการจดทะเบียนแต่วันนี้ไม่ใช่เจ้าสาวรอเกอร์แต่กำลังจะมีการหย่ากันมากกว่า เมื่อถามว่าเมียน้อยจะเยอะหรือไม่นายรังสิมันต์โรมตอบว่า ไม่ทราบคงต้องไปถามผู้ที่จะไปมีกิ๊กหรือจะเรียกว่าภรรยาน้อยอะไรก็แล้วแต่วันนี้อยากขอบคุณประชาชนและยืนยันอีกครั้งว่าการมารวมตัวกันของประชาชนเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญแม้รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ถูกยอมรับว่าเป็นประชาธิปไตยแต่หลักการสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกเป็นเรื่องที่ถูกยอมรับหากจะบอกว่ามีระบอบประชาธิปไตยผู้ชุมนุมก็มีสิทธิ์ในการแสดงออกจึงขอบคุณประชาชนที่มาให้กำลังใจและความประสงค์ของผู้ชุมนุมคือต้องการเห็น8พรรคทำงานร่วมกันแต่วันนี้ไม่ใช่การตัดสินใจของพรรคก้าวไกลเมื่อถามว่าการไปเป็นฝ่ายค้านจะโชว์ฝีมือได้อย่างไรนายรังสิมันต์โรมกล่าวว่าไม่ใช่การโชว์ฝีมือแต่จะเป็นการทำให้ฝันของประชาชนเป็นจริงและนายชัยธวัฒน์จะให้ความชัดเจนว่าก้าวต่อไปของพรรคก้าวไกลจะทำอย่างไรผู้สื่อข่าวสอบถามความรู้สึกของสสพรรคก้าวไกลนะครับหลังจากที่เห็นข่าวว่าเพื่อไทยฉีก MOU และไม่มีพรรคก้าวไกลจะตั้งรัฐบาลนายรังสิมันต์โรมตอบว่า หากพูดกันอย่างตรงไปตรงมาก็เห็นสัญญาณของการปล่อยข่าวมาโดยตลอดและคงรู้อยู่แล้วว่าอาจจะมีข้อเท็จจริงที่จะเกิดขึ้นแบบนี้เป็นข้อเท็จจริงที่เจ็บปวดที่สุดคงเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนที่เขาฝันมันน่าเศร้าอีกนิดเดียวคุณเคยรู้สึกว่าหรือไม่ว่ามันอีกนิดเดียวจริงๆนะครับอย่างไรก็ตามขณะนี้ก็ถือว่าการแถลงข่าวของพรรคก้าวไกลก็เสร็จสิ้นลงแล้วท่านผู้ชมครับ 16:34 น.นะครับรายงานสดๆกันอยู่ที่บริเวณอาคารไทยซัมมิตนะครับเรียกว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวราษฎรก็เรียกว่าหัวหมุนนะฮะมีการไปทำข่าวจากหลากหลายพื้นที่แล้วก็ต้องเรียกว่าติดตาม สถานการณ์บ้านเมืองกันต่อไป ในนามของการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยนะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตได้นำเสนอกันเพราะว่าจะได้ให้ครบจบในทุกประเด็นนะครับที่เราจะได้มีการสรุปข่าวกัน 16:34 น.ในส่วนของพรรค เพื่อไทยนะครับได้มีการ แถลงข่าวโดยคุณหมอชลน่านก็ระบุนะครับว่า ดังที่ประชุม8พรรคร่วมได้มีมติส่งมอบภารกิจแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลให้พรรคเพื่อไทยโดยเห็นชอบแนวทางให้พรรคเพื่อไทยหาเสียงสนับสนุนจากทั้งพรรค8พรรคการเมืองนอกกลุ่มร่วมเดิมและสมาชิกวุฒิสภาได้นะครับเมื่อได้รับมอบหมายภารกิจพรรคเพื่อไทยจึงเดินหน้าหาเสียงสนับสนุนจากทั้งสวและสส โดยการเชิญหลายพรรคการเมืองเข้าหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นณที่ทำการพรรคเพื่อไทยและส่งตัวแทนรับฟังความคิดเห็นจากสมาชิกวุฒิสภา โดยในสถานการณ์เช่นนี้นะครับพรรคเพื่อไทยได้มีการหารือกับพรรคก้าวไกลขอถอนตัวจากการร่วมมือกันและเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลพรรคร่วมใหม่เสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของพรรคดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทั้งนี้พรรคเพื่อไทยและนายเศรษฐาขอยืนยันชัดเจนว่าเราจะไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา 112 และการจัดตั้งรัฐบาลใหม่จะไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วมพรรคเพื่อไทยจะใช้ความพยายามรวบรวมเสียงนะครับให้เพียงพอต่อการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเหมาะสมและพรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านและยืนยันจะทำการเมืองในมิติใหม่ ภารกิจที่สำคัญนะครับคือ 1 เราจะผลักดันการแก้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่ทำให้การจัดตั้งรัฐบาลนั้นยากยิ่งนะครับโดยกำหนดเป็นวาระแห่งชาติโดยเริ่มจากมติครม.ในการประชุมครั้งแรกให้มีการทำประชามติ จัดตั้งสสร.เพื่อให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริงในการแก้รัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็เมื่อมีการดำเนินการแล้วเสร็จรัฐบาลก็จะคืนอำนาจให้กับประชาชนเลือกตั้งใหม่ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญฉบับ ใหม่นะครับแล้วก็เรื่องของการที่นโยบาย ที่เพื่อไทยกับพรรคร่วมได้นำเสนอต่อประชาชนนะครับเช่นกฎหมายสมรสเท่าเทียมกฎหมายสุราก้าวหน้าการปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพและก็กระบวนการยุติธรรมการเปลี่ยนการเกณฑ์บังคับการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจนั้นก็จะผลักดัน การกระจายอำนาจนะครับยกเลิกการผูกขาดต่อไปในฐานะเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลแล้วก็จะผลักดันกับพรรคร่วมให้เกิดนโยบายเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวในส่วนของพรรค เพื่อไทยนะครับวันพรุ่งนี้น่าจะมีกำหนดการที่ชัดเจนมากขึ้นในการ มีพรรคร่วมรัฐบาลชุดใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของต่างๆท่านผู้ชมครับเรียกว่าวันนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกัน
ไม่ใช่เนี่ยเหรอ ที่พี่ตอบเมื่อกี้
วันพรุ่งนี้นะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรค
เออ
เสรีรวมไทยจะให้สัมภาษณ์เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลและให้สัมภาษณ์ประเด็นการเมืองอื่นๆด้วยพรุ่งนี้จะมีการประชุมสสนะครับจะมีการประชุมสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเราก็จะได้ไปติดตามข่าวกันท่านผู้ชมครับในเรื่องของการ
มันที่มาฉุดกระ ชาก กระชากมันเลย ที่มึงบอกว่าเขาขึ้น
ดำเนินการในวันนี้นะครับเนื้อหาสาระในประเด็นที่สำคัญ ที่สุดนะฮะก็ต้องรอติดตามกัน นะครับขอบคุณทุกคนนะครับทักทายเพื่อนๆทุกท่านฮะพี่น้องประชาชนแฟนข่าวสำนักข่าวราษฎร เรียกว่าก้าวไกลก็มีการแถลงข่าวหลังจากนี้นะครับภายหลังจากที่มีข่าวทางการเมืองดังกล่าวนะครับขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการติดตามรับชมหากมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีข่าวอื่นๆเพิ่มเติมผมจะขึ้นไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระจายข่าวสารเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดสดให้กับสำนักข่าวราษฎรเดี๋ยวขออนุญาต มีประเด็นอะไรที่ผมได้ เพิ่มเติมอีกไหมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูในส่วนของ พรรคเพื่อไทยอ่านกันแล้วนะครับก้าวไกลแถลงด่วนขอโทษประชาชนตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเผยเพื่อไทยไม่ได้ขอโหวตให้แคนดิเดตนายกแล้วก็ยกเลิกมาตรา 112 นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นท่าทีของพรรคก้าวไกลด้านอนุทินชาญวีรกูลชี้เพื่อไทยต้องชัดเจนปมพรรคร่วมรัฐบาลใหม่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวกันนะครับโอเคท่านผู้ชมครับถือว่าในวันนี้ครบถ้วนกระบวนความที่เกิดขึ้นนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมฝากกดกระจายข่าวสารกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการถ่ายทอดสดให้กับสำนักข่าวราษฎร นะครับพรุ่งนี้เจอกันที่สภาเกียรติกายนะครับเดี๋ยวจะมีข่าวกันด้วยขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสำนักข่าวราษฎรนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใด
ลง TikTok อย่างเงี้ย
ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ท่านผู้ชมสามารถที่จะสนับสนุนการรายงานข่าวได้ด้วยการสมัครสมาชิกรายเดือนเป็น
กูจะโดนบล็อกไหมวะไอ้เหี้ย
supporter นะครับเดือนละ69 บาทหรือว่าจะส่งดาวเป็นกำลังใจให้ได้นะครับช่วงนี้ขออนุญาตยุติสัญญาณก่อนนะครับทุกคนครับ
เหี้ยแม่งวอลไฟด้วยกูจะเอาไฟเข้าด้วยไอ้เหี้ย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับแล้วลาไปก่อนทักทายพี่โอนะฮะ สวัสดีพ่อถานะครับสวัสดีคุณ
โดนอย่างเงี้ยกูว่าน่าจะโดน
บูรพานะครับคุณนราพร
น่าจะแน่นอน
คุณแหม่มสวัสดีนะครับแล้วเจอกันนะครับทุกคนครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ